สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูเด็กๆวางใบกันนะคะ นี่ถาดนี้นะคะ อายุน่าจะประมาณหนึ่งปีนิดๆนะคะ ก็มีแบบแห้งเหี่ยวตายบ้าง แล้วก็มีปลูกเพิ่มไปบ้าง ทุกคนเห็นไหมคะ อันนี้คือ เขาไหม้แดดนะคะ เขาเจอแดดแรงเกินไป ส่วนพวกนี้ก็ ต้นไหนแข็งแรงก็รอด ต้นไหนก็ไม่แข็งแรงก็ตายไปตามอัตภาพนะคะ ส่วนถาดนี้ก็อายุประมาณเกือบๆสองปีแล้วนะคะ เป็นถาดรุ่นแรกๆเลยนะคะ ดูค่ะ หญ้างามกว่าไม้อวบอีกนะคะ <laughs> ส่วนถาดนู้นนะคะ ขาดน้ำเยอะเลย มีใบกะเพราด้วย ตอนเย็นใครอยากผัดกะเพราไม่เอ่ย นู่นนะคะ สองถาดนี้เอาว่าจะเอาเขาไปรดน้ำนิดนึงแล้วแหละ เพราะว่าแบบ เด็กๆดูเหี่ยวแห้งกันมากนะคะ ประมาณนี้นะคะ สำหรับวิธีการวางใบในถาด อ้อว่ามันค่อนข้างควบคุมน้ำยากนะคะ ถ้าเป็นไปได้ให้วางใบ ใบที่เราจะเก็บไว้อะค่ะ เป็นใบเปล่าๆแบบนี้ค่ะ วางไว้ในตะกร้าให้เขามีต้นงอกออกมาแล้วเราก็เอาไปใส่ในกระถางสองนิ้วนะคะ แล้วเราค่อยรดน้ำในกระถางสองนิ้วนั้นจะควบคุมน้ำได้ง่ายกว่านะคะ เดี๋ยวอ้อจะพาไปดู ในที่อ้อเลี้ยงที่อ้อเลี้ยงไว้ในกระถางสองนิ้วกันค่ะ มาดูเด็กวางใบในถาดกันค่ะ นี่ก็เป็นเด็กวางใบที่อ้อทำแบบวิธีที่บอกตอนแรกนะคะ คือรอให้ใบเขางอกเสร็จแล้วเราก็เอาใบมาวางไว้ในกระถางสองนิ้วแบบนี้นะคะ นี่ เพราะว่าอ้อว่ามันควบคุมน้ำง่ายกว่า ถ้าเป็นถาดก็คือบางต้นชอบน้ำน้อยแล้วเราลดน้ำเยอะอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะเน่าตายนะคะ แต่ถ้าแบบเนี้ย เราก็ รดในกระถางได้เลยนะคะ นี่นะ ทุกคนเห็นไหมเอ่ย อันนี้คือเล็บเลิฟ Lovely Rose ตัวนี้คือไลลาน่ารักมาก ออกเป็นฟอร์มกอเลยนะคะ ส่วนต้นนี้หน้าตาประหลาดประหลาดไม่แน่ใจว่าคืออะไร Purple Delight นะคะ ใครอยากลองวางใบให้แนะนำสายพันธุ์นี้ เพราะเขางอกเก่งงอกง่ายงอกไวมากค่ะทุกคนค่ะ นี่นะคะก็จะประมาณนี้ ส่วนต้นที่หยิกๆเหมือนหนอนนะคะ น้องชื่อ Topsy Turvy นะคะ เป็นสายพันธุ์ที่อ้อชอบมากๆเลยอีกสายพันธุ์หนึ่ง แต่ว่าในตลาดไม่ค่อยเห็นใครขายกันแล้วนะคะ น่าจะไม่เป็นที่นิยม อ้อก็เลยเด็ดใบเขาออกมาวางเพื่อที่จะขยายพันธุ์ไว้นะคะ ใบเขาเป็นรูปหัวใจน่ารักดีนะทุกคน อันเนี้ย เห็นไหมเอ่ย อันนี้เขายังเล็กๆจิ๋วๆอยู่น่ารักมากๆเลยค่ะ ส่วนถาดนี้นะคะก็เป็น รวงข้าววางใบแล้วก็จะมีตัวเอเวอเรนแล้วก็ข้างล่างนี่นะคะคือเมนโดเซ่นะคะ อ้อก็จะเอาใบโรยๆใส่กระถางไว้แบบนี้เขาก็จะงอกขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมเอ่ยว่าที่กระถางแหว่งๆไปนั่นคือมีใบไหม้บ้าง มีหอยทากมาแทะบ้างนะคะ แบบนี้ก็ง่ายเช่นกันนะคะ เดี๋ยวเขาโตเขาก็จะเป็นแบบกลุ่มก้อนออกมาน่ารักน่าชัง อันนี้จริงๆต้องเริ่มไปเทรนแสงแล้วด้วยมีความยืดนิดหน่อยนะคะ โรยใบอย่าโรยเยอะเกินไปนะคะ เพราะเวลาเขางอกแล้วเขาเบียดกันนะคะ มันจะทำให้เขาผอมเพราะว่าเขาได้รับแสงไม่ถึง นี่นะคะ ทุกคนลองทำดูนะคะ วันนี้อ้อจะมาแชร์เทคนิคง่ายๆนะคะ ที่อ้อทำการวางใบที่สวนนะคะ อ้อก็จะเก็บใบที่อ้อต้องการขยายพันธุ์นะคะ มาใส่ตะกร้าไว้ แล้วก็วางไว้ในสถานที่ที่ไม่โดนแดดตรงๆนะคะ แต่ต้องมีแสงทั้งวันโดยที่เราไม่ต้องรดน้ำเลยนะคะ หลังจากนั้นใบของเขาจะมีหน่องอกขึ้นมา เราจึงเลือกใบที่มีหน่อนั้นไปวางในกระถางหรือดินที่เราเตรียมไว้นะคะ หลังจากนั้นเมื่อวางลงในกระถางหรือดินแล้วอะค่ะ ประมาณ สี่ถึงเจ็ด วันจึงทำการรดน้ำให้เขานะคะ แต่ถ้าฝนตกไม่ต้องรดน้ำนะ เดี๋ยวใบเขาจะเน่าเอานะคะ ความพิเศษของการวางใบนะคะ คุณจะมีโอกาสได้ทั้งฟอร์มแฝด ฟอร์มกอ ฟอร์มด่างก็ได้นะคะ ถ้าเขามีเชื้อด่างนะ แล้วก็อีกฟอร์มหนึ่งก็คือฟอร์มคริสนั่นเองนะคะ และความสมบูรณ์ของใบมีส่วนต่อการเจริญเติบโตของต้นไม้ด้วยนะคะ และสิ่งสุดท้ายแต่สำคัญมากๆในการวางใบไม้อวบน้ำนะคะ ก็คือการวางในฤดูกาลที่เหมาะสมนะคะ สำหรับประเทศไทยนะคะ ช่วงที่เหมาะสมก็คือปลายฝนต้นหนาวอยู่ในช่วงเดือนตุลาคมนะคะ ตุลาคือปลายปีนะคะ พอเริ่มต้นปีอากาศมันจะเย็น ไม้อวบน้ำเราจะโตเร็วพรวดๆเลยค่ะ ลองทำดูกันนะคะ